ตอนนี้เราอยู่กันในเกม The Elder Scrolls Skyrim ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้เราเดินทางเข้าไปในถ้ำตามคำสั่งของอิสลานหัวหน้ากลุ่ม dawnguard เพื่อดูว่าพวกแวมไพร์กำลังตามหาสมบัติอะไรกันอยู่ ทำให้เราได้เจอกับเซเลนาลูกสาวของฮาคอนผู้นำแวมไพร์บ้านโวคีฮาที่ถูกผนึกเอาไว้พร้อมกับ Elder Scroll ซึ่งเซเลนาเล่าว่าพ่อของเธอมีความหมกมุ่นอยู่กับคำพยากรณ์เรื่องที่สักวันหนึ่งแวมไพร์จะไม่ต้องกลัวพระอาทิตย์อีกต่อไป เขาเชื่อว่านั่นจะทำให้พวกเขาสามารถครองโลกได้แต่แม่ของเธอไม่เห็นด้วยทำให้เธอกับแม่แยกกันไปซ่อนตัวกับ Elder Scroll คนละม้วนเพื่อขัดขวางแผนของฮาคอน แต่เซเลนาเชื่อว่าวิธีการที่จะหยุดฮาคอนได้ถูกบันทึกเอาไว้ใน Elder Scroll ทั้งสองม้วน ทำให้เราต้องตามหาแม่ของเซเลนาเพื่อหาทางขัดขวางคำพยากรณ์ ปัญหาคือเซเลนาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ของเธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแม่บอกไว้แค่ว่าจะไปซ่อนตัวในที่ที่ฮาคอนจะไม่มีวันคิดหาเรากับเซเลนาเลยแอบกลับเข้าไปในปราสาทโวคีฮาจนเจอเส้นทางลับในสวนหลังปราสาทที่แม่ของเธอมักมาปลูกต้นไม้อยู่บ่อยๆเส้นทางนี้พาไปถึงห้องวิจัยของแม่และพบว่าวงกลมที่พื้นตรงกลางห้องคือประตูข้ามไปภพโซเคนนั่นเองแต่โซเคนไม่ใช่ภพที่วิญญาณคนเป็นจะเข้าไปได้เซลาน่าที่พอจะเรียนรู้วิชาจากแม่มาบ้างจึงเสนอ2ทางเลือก 1. คือเธอจะใช้ soul gem ผนึกวิญญาณส่วนหนึ่งของเราพอวิญญาณของเราไม่สมบูรณ์ก็จะสามารถเข้าไปได้ 2. คือเธอเปลี่ยนเราเป็นแวมไพร์ซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน ถ้าหากว่าใครเล่นฝ่าย dawnguard อยู่แนะนำให้เลือกวิธีที่1ครับเพราะถ้าเราเป็นแวมไพร์อิสลานจะไม่ยอมเดิน quest ให้เราต่อวิธีการรักษาคือต้องเดินทางไปที่มอร์เทาเพื่อขอให้ฟอร์เลียนที่ศึกษาเรื่องนี้ช่วย ซึ่งเราจะต้องใช้ Dark Soul Gem ที่มีวิญญาณมนุษย์ข้างในแล้วกลับมาพบกับฟอร์เลียนอีกครั้งตรงจุดทำพิธีก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาเป็นมนุษย์ทำ quest ต่อได้เหมือนเดิม กลับมาต่อที่การเดินทางเข้าไปในโซเคน ที่ด้านในสุดเราจะได้เจอกับวาเลริกาแม่ของเซลาน่าที่ขังตัวเองเอาไว้ในซากปราสาทตอนที่เจอกันครั้งแรกเธอเข้าใจว่าฮาคอนส่งเรามาเพื่อชิง Elder Scroll เพื่อทำให้คำพยากรณ์เป็นจริง ซึ่งถ้าเราเล่นฝั่งแวมไพร์ก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ ทำให้ถ้าอยู่ฝ่ายแวมไพร์เธอจะไม่พอใจที่เราช่วยฮาคอนแต่ถ้าเราอยู่ฝ่าย dawnguard เธอก็จะไม่พอใจที่เราเป็นนักล่าแวมไพร์เหมือนกันแต่เซลาน่าจะพยายามพูดเชียร์ว่าเราไว้ใจได้วาเลริก้าเลยอธิบายย้อนกลับไปว่าฮาคอนคิดจะใช้คำพยากรณ์นี้เพื่อควบคุมพระอาทิตย์แวมไพร์จะได้ครองโลกแต่วาเลริก้ามองว่าแวมไพร์มีกำลังคนน้อยเกินไปหากทำแบบนั้นจริงทุกสิ่งมีชีวิตในแทมเดียวจะมองว่าแวมไพร์เป็นภัยที่ต้องรีบจัดการทำให้กลายเป็นแวมไพร์ที่ถูกฆ่าล้างบางซะแทน เธอเลยพาเซเลน่าไปผนึกพร้อมกับ Elder Scroll 1ม้วนส่วนตัวเธอเองก็หนีมาหลบอยู่ในโซเคนพร้อมกับ Elder Scroll อีกม้วนหนึ่ง สำหรับฮาคอน เวลาริก้าคือคนทรยศ แต่เซลาน่าไม่ใช่ เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งในคำพยากรณ์ด้วย ซึ่งเท่าที่เวลาริก้ารู้คำพยากรณ์นี้ระบุไว้ว่า เลือดของลูกสาวแห่งโคฮาเบอร์จะทำให้มังกรตาบอดได้ โดยเข้าใจว่ามังกรที่พูดถึงในที่นี้น่าจะหมายถึงอาคาทอชที่มีรูปลักษณ์เป็นมังกรนั่นเอง โดยปกติแวมไพร์จะสืบทอดการเป็นแวมไพร์ผ่านทางเวทมนต์หรือการกัด แต่นอกจากนี้ยังมีวิธีที่พิเศษกว่านั้น อย่างที่บอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าลาเมคือแวมไพร์คนแรก แต่นอกจากนั้นเธอยังเป็นลูกสาวแห่งโคฮาเบอร์คนแรกด้วย ตามประวัติระบุว่าลาเมถูกมอลักบาวข่มขืนจนกลายเป็นแวมไพร์ แต่หลังจากนั้นเขาได้หยดเลือดของตัวเองลงไปบนคิ้วของเธอ ก่อนจะปล่อยให้เธอตายอยู่ตรงนั้น เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดเป็นพิธีกรรมในเวลาต่อมา นั่นคือในทุกๆวันที่ 20 เดือน Evening Star ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี พวกแวมไพร์จะมอบผู้หญิงจำนวนหนึ่งให้กับมอลักบาว ผู้หญิงส่วนมากจะตาย แต่คนที่มอลักบาวเลือกให้รอดชีวิต จะกลายเป็นแวมไพร์สายเลือดบริสุทธิ์ หรือที่เรียกกันว่าลูกสาวแห่งโคฮาเบอร์นั่นเอง และเซราน่าก็เป็นผู้หญิงคนนั้นทำให้วาเลริก้าตัดสินใจผนึกเซราน่าไปด้วย เพื่อขัดขวางคำพยากรณ์และปกป้องลูกสาว เพราะหากคอนต้องคลั่งขนาดใช้เลือดของเซราน่าจนหมดตัวแน่ๆ แต่เซราน่ามองว่าจะพ่อหรือแม่ก็เหมือนกัน คือทั้งคู่ต่างสนใจแต่เส้นทางของตัวเอง และใช้เธอเป็นเครื่องมือ พอพูดแบบนั้นวาเลริก้าก็สำนึกได้ และตกลงจะยก Elder Scroll ให้เรา เพื่อให้ใช้ขัดขวางคำพยากรณ์และปกป้องลูกสาวของเธอ แต่เรื่องไม่ง่ายขนาดนั้น ตอนที่วาเลริก้าหนีมาซ่อนตัวในโซเคน เธอตั้งใจจะมาต่อรองกับไอดิลมาสเตอร์ที่คุมที่นี่เพื่อขอลี้ภัย และกับวิญญาณมากมายที่เธอจะมอบให้ แต่ไอดิลมาสเตอร์กลับสนใจวิญญาณของวาเลริก้ามากกว่าทำให้เธอถูกตามล่า แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะเธอได้ ไอดิลมาสเตอร์ได้ตัดสินใจสร้าง barrier ครอบซากปราสาทนี้เอาไว้เพื่อขังวาเลริก้า เป็นการแข่งกันว่าใครจะยอมแพ้ก่อนกัน ซึ่งต่างฝ่ายต่างก็มีเวลาแทบไม่จำกัดเหมือนกัน เราเลยต้องไปสู้กับ Keeper ของไอดิลมาสเตอร์เพื่อทำลาย barrier ให้วาเลริก้าออกมา หลังจากนั้นเราก็จะได้ Elder Scroll ม้วนที่ 2 เราเลยกลับไปหามอสพรีสแต่หลังจากอ่าน Elder Scroll ให้คราวก่อน เขาก็ตาบอดไปเลย พอเขาเตรียมตัวก่อนการอ่านน้อยเกินไป เขาเลยแนะนำอีกวิธีหนึ่งให้ เด็กเซียนเล่าว่าสาเหตุที่พวกเขาถูกเรียกว่ามอสพรีสเพราะเสียงของตัวมอสโบราณเป็นปัจจัยสำคัญในการอ่าน Elder Scroll พวกมันมีความเกี่ยวข้องกับเวทมนต์โบราณอยู่ทำให้เมื่อมอสพรีสมีเหล่าตัวมอสโบราณอยู่ด้วย ความยากในการอ่าน Elder Scroll ก็จะลดลงอย่างมาก ถึงอย่างนั้นในความยากระดับนี้ก็ยังจำเป็นต้องฝึกฝนนานหลายปี แต่เด็กเซียนเชื่อว่าเราที่หา Elder Scroll เจอมาหลายม้วนน่าจะทำได้ไม่ยากแม้ว่าจะไม่เคยฝึก เพราะ Elder Scroll มีจิตใจของมันเอง ถ้ามันไม่อยากให้เราเจอ เราจะไม่มีทางหาเจอ แปลว่า Elder Scroll เองก็น่าจะอยากสื่อสารกับเราอยู่แล้วเหมือนกัน เราเลยเดินทางไปถ้ำโบราณเพื่อขอพลังจากตัวมอสและอ่าน Elder Scroll ได้สำเร็จทำให้เราได้รู้เพิ่มว่าธนูโอริเอลอยู่ในถ้ำดาร์กฟอลและยังรู้พิกัดที่ตั้งอีกด้วย เรากับเซลาน่าเลยเดินทางกันต่อ ที่นั่นเราจะได้เจอกับเกเรบอร์ชาวสโนเอลผู้ทำหน้าที่ปกป้องประตูวิหารอูริเอล ซึ่งในปัจจุบันพวกสโนเอลกลายเป็นฟอร์เมอร์ไปหมดแล้ว แต่เกลิบอร์เรียกฟอร์เมอร์ว่าผู้ถูกทรยศ ซึ่งตามประวัติแล้ว หลังจากสงคราม Night of Tears มนุษย์พ่ายแพ้ให้กับสโนเอล อิสกามอร์จึงยกทัพกลับมาพร้อมทหารคอมพาเนียน 500 นาย แล้วชนะสโนเอลได้สำเร็จ ทำให้พวกเขาต้องหนีไปหาเผ่าเดมเมอร์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินในแบล็กลีช แต่เดมเมอร์ก็ไม่ไว้ใจสโนเอลเหมือนกัน พวกเขาเลยบังคับให้สโนเอลกินเห็ดที่อยู่ในแบล็กลีชทำให้พวกเขาตาบอดไร้ทางสู้ และกลายเป็นทาสของเดมเมอร์ไป นั่นเกเรบอร์ก็ตกลงจะยกธนูโอริเอลให้เรา โดยแลกกับการที่เราต้องไปฆ่าเวอร์เทอร์ญาติของเขา เพราะเวอร์เทอร์เปลี่ยนไปจากคนที่เขารู้จัก คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของพวกฟอร์เมอร์ เพราะอยู่ๆวันหนึ่ง ฟอร์เมอร์ก็ยกพวกมาฆ่าทุกคนในวิหารอย่างโหดเหี้ยม ขนาดพาลาดินที่ทำหน้าที่ปกป้องอยู่ก็ยังไม่สามารถต้านไว้ได้ เพราะมีจำนวนต่างกันมาก เหลือแค่เวอร์เทอร์คนเดียวที่ยังไม่ตาย แต่เขากลับเปลี่ยนไป เอาแต่ยืนมองอยู่ข้างในนั้น เหมือนไม่รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เกลิบอร์ที่มีหน้าที่เฝ้าประตูจะทิ้งหน้าที่ก็ไม่ได้ เขาเลยขอให้เราเข้าไปแทนนั่นเอง ในการเดินทางครั้งนี้ เราต้องรับการทดสอบเพื่อเข้าไปถึงใจกลางวิหาร และได้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ที่เคยเป็นของสโนเอลตอนนี้มันเต็มไปด้วยพวกฟอร์เมอร์ที่มาตั้งรกรากแทน กลายเป็นว่าพวกฟอร์เมอร์ไม่ได้ควบคุมเวอร์เทอร์ แต่เป็นเวอร์เทอร์ต่างหากที่ควบคุมฟอร์เมอร์ด้วยพลังของแวมไพร์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจากความแค้นที่เขาต้องกลายเป็นแวมไพร์ทั้งที่เทพอาคาทอสหรืออูริเอลน่าจะปกป้องเขา เวอร์เทอร์เลยคิดจะแก้แค้นพระเจ้า โดยการทำลายโลกที่พระเจ้ารักซะ และสิ่งที่เขาต้องใช้ก็คือธนูโอริเอลกับเลือดของเซลานาที่เป็นลูกสาวแห่งโคฮาเบอร์ หลังจากที่เวอร์เทอร์พยายามขัดขืน เราก็จำเป็นต้องฆ่าเขาทิ้ง ซึ่งเกลิบอร์มองว่าการที่ฟอร์เมอร์ไม่ได้ควบคุมเวอร์เทอร์ก็มีส่วนดีเหมือนกัน เพราะนั่นหมายความว่าฟอร์เมอร์ไม่ได้ชั่วร้ายซะทีเดียว สักวันพวกเขาอาจกลับมาสู่เส้นทางแห่งอูริเอลก็ได้ หลังจากจบธุระเกลิบอร์ก็ให้ธนูโอริเอลกับเรา เขาอธิบายว่าธนูโอริเอลคือธนูแห่งแสงอาทิตย์ที่สามารถแผดเผาเป้าหมายได้ โดยเฉพาะกับพวก undead แต่การใช้ลูกธนูที่อาบไปด้วยเลือดของลูกสาวแห่งโคฮาเบอร์อาจให้ผลที่ต่างออกไป ซึ่งนั่นก็คือการปิดพระอาทิตย์ในช่วงเวลาหนึ่ง ตามคำพยากรณ์ที่เวอร์เทอร์เขียนเอาไว้นั่นเอง หลังจากนั้นเราจะกลับมาหาอิสลานเพื่อยกทัพโจมตีปราสาทโวคีฮาเพื่อฆ่าฮาคอน ซึ่งตอนที่ได้เจอกันเราจะเลือกได้ว่าจะยกธนูให้กับฮาคอนหรือเปล่า แต่ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องสู้กับฮาคอนอยู่ดี ต่างแค่ความยากเท่านั้น หลังจากชนะอิสลานจะเดินเข้ามา บอกว่าเขามองเซราน่าผิดไปทำให้ป้อม dawnguard ต้อนรับเซราน่า หลังจากเนื้อเรื่องจบ เธอเลยจะไปอาศัยอยู่ที่ป้อม dawnguard แทน แต่เธอก็ยังหวังว่าเราจะให้เธอออกเดินทางไปด้วยเหมือนเดิม ซึ่งก็เป็นตอนจบของ DLC Dawnguard ครับ แต่หากว่าเราเล่นฝั่งแวมไพร์หลังจากได้ธนู เราจะสามารถกลับเข้ามาในปราสาทได้เลย ไม่ต้องยกทัพมาโจมตี และเข้าไปสู้กับฮาคอนได้ตรงๆ หลังจากจบเรื่องเซลาน่าเลยจะยังอาศัยอยู่ในปราสาทโวคีฮาต่อ แต่ก็หวังว่าจะได้ออกเดินทางกับเราอีกเช่นกัน และเมื่อฮาคอนถูกกำจัดไปแล้ว เราจะสามารถไปรับเวลาริกาออกมาจากโซเคนได้อีกด้วยครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ